ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ที่พระธาตุ
หมอลำเขาเล่นเวอร์ชันแบบกระชับไปตลอดเลยนะบาดนี้มัน
บังพวน
มันแข่งเร็วแล้วฮอดหานี่แล้วคือ
มักเวอร์ชันนี้ล่ะ
เบิ่งเฮาเบิ่งสถานการณ์เอาจัง มื้อนี้มันก็เป็นตะเหลงเลียง แต่ศรีสะเกษเดี๋ยวนี้ก็มักเต้ยพี่ลึก มักเต้ยก็แต่ก่อนนี้แม่นครับ น้องดาวก็โอเคอยู่เพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่
หมอลำต่อไปนี้สิได้กระชับ เพราะว่าคนฟังเต้ยหลาย
เออ เอามันเนี่ยช่วงก่อนเปิดวง
ไหว้พระเสร็จแล้ว มื้อนี้อยู่พระธาตุบังพวน
แม่น
คนลาวหลา
ก่อนเปิดวงแล้ว
ยหลายอยู่หน้าร้าน
ช่วงสอบ
คนลาวอยู่หน้าร้านหลายหลายพี่น้องฝั่งซ้าย
โค้งน้ำผมมันเลย
เออ น้ำโขงก็อยู่ฝั่งพู้นนี่
เลยเอา
อยู่ฝั่งข้างฝั่งลาว น้ำโขง
อันนั้นมันเคลียร์กันจบหมดแล้วแต่ปีกายนี่แย่บ่ได้จบแย่ได้
แล้วแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้แม่นบ่ล่ะ บัดนี้
กันไม่กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยตอนนี้ท่านเด้อพี่น้องเด้อพระธาตุบังพวนค่ะ
อันใหม่สองหมื่นตอนสอบ
ชมฟรีซอดแจ้งนะคะหมอลำใจเกินร้อยจ้า
นี่
มามามา
นี่มือมาเถียงข่อยอีหลีนี่ข่อยเอาไปเล่นเรื่องเวทีนั่น
เถียงหยัง
ครับได้ครับ ยายเจียวอีกว่าสั่นเอาอีกก็ได้อยู่
พ่อใหญ่ฝรั่ง
เออพ่อใหญ่เพิ่นมา
ผัวไม่ใช่วิทย์บ่ผัวเจ้ามาติเอามาคือกันนะแก
พ่อใหญ่เรามาดิมือ พ่อใหญ่มาเถ่าพ่อใหญ่มา
โอ้ยเราถ่ายรูปทั้งนานแล้วนะ
เออพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้อนั่น
พ่อใหญ่ลุงบิดดิ
มือผู้อื่นฉันมาดาม
พ่อใหญ่
ผัวฝรั่งประเทศใด
เนี่ยฝรั่งเข้ามาเอิญพ่อใหญ่นะ
ประเทศใดก็เหรอ
ขนมอะไรแม่
อยู่เทิงรถอยู่เทิงรถ
ฮะประเทศใดเฮ้ยยาย
ประเทศนิวซีแลนด์
อู้